ท่านอาจารย์ครับเห็นบางองค์พูดว่า ชูชกมาเกิดเป็นพระเทวทัต
อืม อันนั้นมันเป็นเรื่องของภพชาติไม่ต้องไปสนใจมันหรอก มันเป็นตำนาน ปัจจุบันไม่มีปัจจุบันเทวทัตอยู่นรกอยู่ อันนั้นเป็นเรื่องของภพชาติภพชาติมันเปลี่ยนแปลง ตายเกิดตายเกิดเยอะแยะไปหมดเพราะนั้นถ้าเรายังไปอยู่ในภพชาติในอดีต ก็เรียกว่าอวิชชาเกิดไม่รู้รูปนามในอดีต เพราะนั้นรูปนามในอดีตอย่างโยมนั่งตรงเนี้ย จะทัศนะให้ฟังนะโยมนั่งอยู่ตรงเนี้ย โยมไปนึกถึงเรื่องในอดีตที่ดีใจเสียใจหรือว่าโยมไปทำอะไรขึ้นมาเนี่ย ถามว่าขณะปัจจุบันเนี้ย โยมได้ทำเรื่องพวกนั้นไหม ไม่ได้ทำโยมนั่งอยู่นี่ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าโยมเอาปัจจุบันเป็นอารมณ์ตรงนี้ โยมก็ไม่ได้ทำคำว่าไม่ได้ทำนั้นหมายความว่ามันว่างจากเรื่องราวตรงนั้นยัง ว่างยัง ว่างแล้วเพราะปัจจุบันมันนั่งอยู่นี่ นี่คือความจริงถูกไหม แต่สิ่งที่เรานึกถึงในอดีตไม่ว่าดีหรือชั่ว มันดับหมดแล้วมันไม่มี เพราะเราปัจจุบันเป็นตัวเทียบถูกไหม เหมือนไม้สั้นเนี่ย ไม้ที่มันยาวกว่าไม้สั้นก็เป็นตัวเทียบไม้ยาว ไม้ที่มันคดไม้ตรงก็เป็นตัวเทียบไม้คดถูกไหม อ่าชั้นใดเหมือนกันเมื่อเราเอาปัจจุบันเป็นอารมณ์ตรงนี้ อดีตที่เรานึกถึงนั้นมีไหม ไม่มีมีแต่นั่งอยู่นี่ นั่นแหละมันว่างแล้วถ้าว่างคำว่าว่างไม่มีก็ไม่ต้องไปตามมันเพราะของมันไม่มีจะไปคว้าลมคว้าแรงทำไม มันก็เลยหมดทั้งยินดียินร้ายไหม
ครับ
จิตที่ไม่ยินดียินร้ายในอดีต มาอยู่ปัจจุบันมันก็ผ่องใสเบิกบานของมัน
ครับ
ดับตอนนั้นก็ไปสุคติ คนมันฆ่าตัวตายเพราะอะไร มันไปเศร้าอยู่ในอดีตถูกไหมเขาเรียกว่า depression ถูกไหมซึมเศร้า เพราะอะไรว่าไม่อยู่ในอดีตที่มันไม่ดีไม่ถูกอารมณ์มัน มันก็เสียใจแต่มันหารู้ไหมว่าในปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีแล้วนะ ไม่มีสติอยู่ที่ปัจจุบันไม่มีคนชี้ให้เห็น เราเป็นอ่ะเรานั่งสมาธิอยู่เนี่ย เราฝึกใหม่ๆเรานั่งสมาธิอยู่เนี่ย มันไปเกิดภาพอ่ะ ไปนั่งกินข้าวที่โรงอาหารกับเพื่อนอ่ะแล้วคุยกันด้วยนะคุยกันแล้วหัวเราะกันด้วย อีกสักหน่อยเอ้า นี่นั่งสมาธิอยู่นี่ว่าไม่ได้ไปกินข้าวอะไรกับเพื่อนเลย นึกรู้ว่าอ๋อมึงเผลอสติขนาดนี้เหรอ นี่เลยสอนตัวเองครั้งต่อไปนะถ้ามันจะออกไปปั๊บให้รู้ทันมันเลย รู้ทันแล้วก็ไม่ไปละ นี่เพราะฉะนั้นมันไม่มี ถ้าเราปัจจุบันเป็นอารมณ์จะเห็นเลยอดีตมันไม่มีแล้วไม่ว่าดีหรือชั่ว มันว่างแล้ว จึงมีคนหนึ่งไงให้เงินพระสี่ล้าน พอวันดีคืนดีไม่พอใจพระไปทวงเงินพระคืนสี่ล้าน เนี่ย จึงถามว่าข้อที่หนึ่งนะแยกประเด็นให้ฟังถามว่าขณะที่ไปทวงเงินพระคืนเนี่ย ได้มีการให้เงินพระไหม ไม่มีนั่นคือว่างแล้วถูกไหม ว่างจากการให้เงินแล้วนะเมื่อว่างจากการให้เงินแล้วก็ไม่ต้องไปทวงเพราะมันไม่มี ถูกไหม แต่ที่มันมีอยู่เพราะอะไรเพราะสัญญาถูกไหม ความจำคือสัญญาขันธ์ไง นี่หลงสัญญาขันธ์เห็นยัง เนี่ยหลงแล้วนะนี่ประเด็นที่หนึ่ง ทีนี้ขณะที่เราให้เงินพระเนี่ย ฟังให้ดีนะเราเกิดจิตศรัทธาเลื่อมใสนี่เป็นบุญไหม ขณะที่เราไปทวงเงินพระเนี่ย มันขัดเคืองหรือมันยินดี มันขัดเคืองนี่เป็นโทสะไหม อันนี้บาปเกิดไหม บวกลบนี่ได้ไหมเงินสี่ล้านอาจจะพาไปเกิดนรก
ครับ
ถูกไหม นี่ข้อประเด็นข้อที่หนึ่งนี่ประเด็นสองถามว่าพระนั้นน่ะเอาเงินไปใช้เนี่ย ไปใช้ไม่ดี นี่มันกรรมพระนะ จริงไหม
ครับ
ถ้าพระเอาเงินไปใช้ดีนี่มันก็กรรมพระ ถูกไหม คือกรรมดีกรรมชั่ว กรรมนั้นจะต้องสนองเขาใครทำกรรมอันใดไว้ไม่ว่าดีหรือชั่ว จะต้องได้รับผลกรรมนั้น เขาให้กรรมเป็นเครื่องตัดสินเขา แต่คนในโลกชอบเป็นผู้พิพากษาแต่งตั้งตัวเองเป็นผู้พิพากษาไปตัดสินกรรมคนอื่น จริงไหม พอเราไปตัดสินกรรมคนอื่นเราไปยินร้ายขณะที่เรายินร้ายนี่เราสร้างกรรมใหม่แล้วนะคือตัวโทสะจริงไหม เราต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้น จริงไหมนี่โง่หรือฉลาด
ครับผม
ทำไมจะต้องพาตัวเองไปทุกข์อ่ะ นี่ความโง่เห็นยังนี่พุทธเจ้าบอก ไม่มีใครทำให้เราทุกข์ มีแต่อวิชชาคือความโง่ในจิตทำให้เราทุกข์ความไม่รู้แจ้งความจริงแยกวิถีกรรมไม่ออกกรรมเขาก็กรรมเขากรรมเราก็กรรมเรา เราไม่ต้องไปตัดสินเขาให้กรรมเขาได้ตัดสินเขาเขาดีก็ให้กรรมเขาตัดสินเขาไม่ดีก็ให้กรรมเขาตัดสินถูกไหม ถ้าเราเชื่อกฎแห่งกรรมบ้านเมืองสงบตัวเราก็สงบ เรามีหน้าที่อย่างเดียวจะเริญกุศลกรรมละอกุศลกรรม ถูกไหมเพราะเราก็ต้องถูกกรรมนี้ตัดสินเราจริงไหม นี่ถูกไหมโยมว่าจริงไหม อ่าเพราะนั้นพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ในโอวาทปาปิโมกข์สัพพะปาปัสสะอักขรนังไงไม่ทำบาปทั้งปวงเพราะการทำบาปทำอกุศลกรรมเกิดขึ้นเราจะต้องไปใช้ในภายภาคหน้า ท่านจึงบอกว่ากรรมชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่าเพราะทำแล้วจะต้องเดือดร้อนในภายหลังไง กุศลสูปสัมปทาให้ทำกุศลให้ถึงพร้อมไง ทำความฉลาดรู้จักเหตุรู้จักผลอย่างที่พูดให้ฟังเนี่ย มันก็จะประพฤติปฏิบัติถูกต้องจริงไหม นี่สจิตตะปริโยทัปนังการทำจิตให้ขาวรอบปราศจากโลภโกรธหลง ถ้าเราไม่เชื่อกฎแห่งกรรม ไม่มีทางที่จะทำให้จิตนั้นขาวรอบได้ เพราะเบื้องต้นของทางนั้นคือต้องเชื่อกรรมเชื่อผลแห่งกรรมเป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้น พระพุทธเจ้าองค์ปฐมท่านตรัสรู้ก่อนพระพุทธเจ้าองค์อื่นเพราะท่านค้นพบตรงจุดนี้ ท่านเชื่อกฎแห่งกรรมก่อน ซึ่งไม่มีใครสอน ท่านจึงปฏิบัติมาตามแนวทางนี้ จนถึงที่สุดท่านจึงตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์แรก ส่วนพระพุทธเจ้าพระองค์อื่นที่ตามเรียงลงมาจนถึงพระเจ้าสำนักโคดมเรานั้น ได้อาศัยท่านนั่นเอง เข้าใจยัง เพราะนั้นให้เชื่อกฎแห่งกรรม ถ้าเราเชื่อกฎแห่งกรรมเราเจริญ เป็นสัมมาทิฏฐิ ถ้าเราไม่เชื่อกฎแห่งกรรม มันก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ เราก็ต้องเดือดร้อนในภายหลัง นี่ให้เข้าใจให้ถูกต้อง นี่วันนี้พูดแยกประเด็นให้ฟังเลย เราให้ด้วยจิตเลื่อมใสแล้วเราได้แล้วบุญนะ ส่วนเขาจะเอาเงินนั้นไปใช้ถูกหรือใช้ผิด ให้กรรมเขาเป็นเครื่องตัดสินเขา เราไม่เป็นผู้พิพากษา เราไม่ตัดสิน แต่เราได้แล้ว แต่ถ้าเราไปตัดสินไปขัดเคือง ถามต่อมานะ อีกประเด็นหนึ่ง ถ้าเราขัดเคืองเขาว่าเขาเอาเงินไปใช้ไม่ถูก ถ้าเขาเอาเงินไปใช้ไม่ถูกจริง ถามว่าเราจะพ้นจากนรกไหม ฮะ พ้นไหม ไม่พ้นสิ ก็เราขัดเคืองอ่ะ ตัวขัดเคืองนี่เป็นอกุศลจิตนะ เป็นอกุศลกรรมนะ เข้าใจยังอ่ะ เพราะเราสร้างกรรมแล้วนี่ คือตัวขัดเคือง ถูกไหม เพราะนั้นตัวขัดเคืองตัวนี้จะพาเราไปเกิดนรก ไม่ใช่ตัวที่เขาทำผิดแล้วเราเห็นถูกว่าเขาทำผิด ถูกไหม นี่ ข้อที่สอง ถ้าเขาเอาเงินไปใช้ถูก แต่เราคิดว่าเขาเงินไปใช้ผิด เราขัดเคืองเขา เราพ้นนรกไหม
ก็ไม่พ้นอีก
ไม่พ้นทั้งคู่เห็นยัง ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมารักษาจิตเราต่างหาก ไม่ให้มีโลภโกรธหลง ละอกุศลละจิต ถูกไหม เจริญกุศลจิต นี่เป็นทางเดินที่พุทธเจ้าสอนมาทุกๆพระองค์ ในโอวาทปาติโมกข์ ท่านจึงบอกคำสอนนี้ โอวาทสามนี้ เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ไง เนี่ย เพราะมันเป็นกฎธรรมชาติ
ครับ
เข้าใจอย่างทีเนี้ย เนี่ย ให้เข้าใจกฎแห่งกรรมให้ชัดแจ้ง พูดอย่างเนี้ย ประเด็นอย่างเนี้ย แยกแยะอย่างเนี้ยสบายเลย ถ้าทำได้อย่างที่พูด เรามีแต่เจริญถูกไหม ใครจะดีจะชั่ว ก็ให้กรรมเขาเป็นเครื่องตัดสิน เราไม่ตัดสิน เราทำแต่สิ่งที่มันถูกต้อง เราก็เจริญขึ้นอย่างเดียวถูกไหม การที่เราไม่โกรธ นี่คือเราทำสิ่งที่ถูกต้องถูกไหม ทำไมถึงว่าสิ่งที่ถูกต้อง เพราะถ้าเราโกรธแสดงว่าเรายังหลงหัวจดเท้าความรู้ความเห็นเป็นตัวเราถูกไหม เราไม่เห็นคำว่าธาตุไง จริงไหม นั่น เราไม่เห็นว่ามันเป็นแค่ขันธ์ห้า เป็นอนิจจังอนัตตาไง ขันธ์ห้าเป็นอนิจจังไม่เที่ยง ขันธ์ห้าเป็นอนัตตา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา นี่เราหลงผิด เราจึงไปสำคัญว่าเป็นของเรา เราจึงโกรธถูกไหม จึงไปทวงเงินเขาใช่ไหม จริงๆทานที่ให้ออกไปที่โยมมาทำบุญทั้งหมดเนี่ยที่โยมให้ออกไปเมื่อไหร่ปั๊บหลุดจากมือโยมนั่นคือการละ เงินนั้นเป็นของเราถูกไหม เพราะกรรมสิทธิ์เราหมดแล้วจริงไหม พอให้ไปแล้วหมดกรรมสิทธิ์แล้วนั่นคือละของกูตัวกูในเงินนั้นแล้วถูกไหม นี่คืออานิสงส์แห่งทาน อานิสงส์เลิศด้วยเพราะจิตที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นตรงนี้เป็นจิตที่จะไปสู่มรรคผลนิพพานนั่นเอง อย่างน้อยโลกสวรรค์นะ
ครับชั้นไหน
ถูกไหม
ครับ
เนี่ยนั้นพูดให้ฟังชัดแจ้งเลยแยกให้ฟังให้แยกประเด็นให้ชัดคนส่วนใหญ่แยกประเด็นไม่ชัดเอาซ้ายเอาขวามามั่วกันมั่วกันแล้วก็เลยงง งง
จะถวายก่อน
อ่า นี่ อ่าฉันแยกให้ฟังให้ชัดๆโยมไม่ได้ยินนี่ฟังง่ายๆหรอกนะประเด็นพวกนี้
ครับ
เพราะตั้งแต่ฉันบวชมาน่ะตั้งแต่ฉันศึกษามาก็ไม่มีใครมาแยกประเด็นให้ฉันฟังอย่างนี้ มันขึ้นมาฉันเลยมาแยกให้ฟัง ธรรมะมันจะค่อยขึ้นมาแต่ละจุดแต่ละจุด พุทธเจ้าอาจจะชี้แนะในบทไหนออกมา แล้วก็เลยเอามาถ่ายทอดให้โยมฟัง
จะถวายก่อนไหม
มันเลยง่ายไงเพราะนั้นพุทธเจ้าแสดงธรรมในพุทธกาลนี่เขาจึงฟังง่ายแล้วบรรลุธรรมเร็วไง เพราะท่านแยกประเด็นชัดแจ้ง ไม่มีมัว เข้าใจยัง ไม่เหมือนยุคนี้ทำให้มันเป็นปริศนาหมดพระเจ้าพูดง่ายๆเลย พอท่านวิปัสสนาจบปั๊บทั้งเทพทั้งพรหมทั้งมนุษย์บรรลุพระโสดาสกิทานาคาอรหันต์เต็มไปหมดเลยอ่ะ บางทีมนุษย์ก็บรรลุธรรมพร้อมกัน เพราะอะไรเพราะมนุษย์กับเทวดาบรรลุธรรมพร้อมกันเพราะว่า สองคนนี้มีบุพกรรมร่วมกันในอดีตอาจจะเคยสร้างร่วมกันมาแต่คนนึงมาเกิดเป็นมนุษย์คนนึงเกิดเป็นเทวดาแต่มาฟังธรรมด้วยกันพร้อมกัน ก็บรรลุพร้อมกันเลยก็มีในพระไตรปิฎกเขียนไว้ก็มีเยอะแยะไปหมด มีนะยุคปัจจุบันก็มี ที่มนุษย์กับเทวดาบรรลุธรรมพร้อมกันมี เวลาเขามาฟังเขาฟังอย่างนี้ล่ะที่บางคนถามว่าอาจารย์พูดภาษาไทยเทวดาฟังรู้เรื่องหรือเปล่า แล้วเทวดาออสเตรเลียฟังรู้เรื่องไหม รู้หมดพวกนี้มันไม่ได้ใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษมันใช้ภาษาใจ เข้าใจไหมล่ะแสดงธรรมจากภาษาไหนก็ตามกระแสแห่งจิตที่ออกไปตรงนั้นต่างหากเทวดามันจะฟังมันรับได้หมด เข้าใจยังไม่ได้ขึ้นกับภาษาไหน มันเป็นกฎธรรมชาติอันเดียวกันหมด นี่ถ้าเข้าใจแล้วไม่ต้องเดือดร้อนเทวดาออสเตรเลียเหมือนกันเวลาอุทิศก็คิดภาษาไทยนี่แหละว่าเราไม่คิดมันยาก ตั้งใจอุทิศเลยจบ มันรับได้หมดเข้าใจยังโอเคนะทีนี้ได้กล่าวคำถวายเอาไหว้พระก่อน